เนาะ เทียละบ้านสองบ้านสามบ้านคือเขาเจ้าว่านั่นล่ะ ช่องใหญ่ๆเด้อเนาะพี่น้องได้เปลี่ยนเมนูไปซื้อกันได้ขนมจีนมา ได้ขนมจีนมา ได้ขนมจีนมา ข้อยก็ได้ขนม อันเอียงเกาะ ให้ใส่ถุงมือสะอาดสะอาดจังสิผ่านว่าซั่นว่าอู้จะเว้าเถาะแต่เขาเจ้าเว้าอัน เลี้ยงอัน ให้แน่ล่ะอายเบิ่งตามอายเราส่งมาให้แน่ทีละบ้านสองบ้าน แต่ละเที่ย เบิ่งด่วนบ่ได้ แม่ใหญ่เราอยากเราได้เงินเดือนเราจม ผู้เฒ่าไปนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆเด้อแกปลาก็บ่แล้วตูดอกญาติพี่น้องเสียงญาติพี่น้องเบื่อ เนาะไปพ้อกันในคลิปหน้าก็เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ปลาตัวใหญ่เฮ็ดแล้วก็สิเล่าแหน่โตท้อแขน <laughs> กิน3 บาทยังได้สิเบิด ป่นสิบ่ได้คุกบ่ง่ายๆเหมือนที่พี่น้องข่อยก็เลยเปลี่ยนเมนูพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้กินป่นมื้อเช้านี้ ก็เลยสิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนต้มตะไคร้ต้มหอมไว้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ส่วนพี่น้องเฮ็ดน้ำยาอันกินขนมจีนน้ำยาปลาช่อนเนาะค่ะมันนี่ก็สิไปปลูกมันก็มื้อนี้หาคลิปส่งพี่น้องกันเด้อหาคลิปของส่งส่งอ้ายกันเด้อให้พี่น้องเบิ่งกันเด้ออย่าเพิ่งฟ้าวเพิ่ง เซ็งกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะอยากเด้อเนาะพี่น้องได้เปลี่ยนเมนูไปซื้อกันได้ขนมจีนมา ได้ขนมจีนมา ได้ขนมจีนมา ข้อยก็ได้ขนมเจ้าต้มได้บ่ยายต้มได้อยู่ภาษาต้มปลาว่าซั่นเนาะว่า พี่น้องเอ้ย ข้อยก็เลยสิมาเปิดปลาป่น เบิ่งปลาป่นปลาเฮ็ดแล้วก็สิมาสู่กินล่ะพี่น้องบัดนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับรับฟัง อัน คนผู้หายเว้าจนว่าจบเนาะค่ะเนาะผู้ใดรับชมก็ให้เพิ่นว่านั่นน่ะ ไปทีละบ้านสองบ้านสามบ้านเฮาจะไป ไวๆคักๆเนาะพี่น้อง ทั้งเที่ยบ่มีเวลาก็บ่ได้ไปเด้อว่าซั่น อยู่ที่อ้ายเราสิส่งมาไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแกปลาก็บ่แล้วตูดอกญาติพี่น้องเสียงญาติพี่น้องเบื่อ เนาะไปพ้อกันในคลิปหน้าก็เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ปลาตัวใหญ่เฮ็ดแล้วก็สิเว้านิทานพี่น้องสู่พี่น้องฟังไปนำตัวเนาะเนาะพี่น้องเนาะ จะฝ่าฝืนฝ่าเบี้ยกันเด้อพี่น้องค่ะ ฟังกันไปก่อนยาวๆกัน เก่าคือเก่าแล้ว <laughs> เราว่าเราไล่ออกเบิดแล้วว่า ผู้บ่มักก็บ่มักเด้อเนาะค่ะปลาช่อนมันคาวเพิ่นว่ามันคาวเนาะ ค่ะค่ะ ไม่ต้องใช้ถุงมือหรอกอ้ายเอ้ยมันแกะบ่ถนัดใส่มือนี่ล่ะ ไปอันใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะไปยามเบ็ดเนาะยามมื้อแลงเนาะ เนาะพี่น้องไปยามเบ็ดยามแลงโอ้บ่เห็นปลาเด้พี่น้องก็เลยอยากกัน แกะปลาอันโซเจ้าต้มได้บ่ยายต้มได้อยู่ภาษาต้มปลาว่าซั่นเนาะว่า พี่น้องเอ้ย ข้อยก็เลยสิมาเปิดปลาป่น เบิ่งปลาป่นปลาแกะปลา นั่นเนาะพี่น้อง แกะปลาพี่น้องเบิ่งก่อน ปลาตัวใหญ่เติบพี่เด้พี่น้องค่ะ นี่ ก็สินั่งเบิ่งไปเยี่ยมบ้านพี่น้องก็ไปเยี่ยม เนี่ยแหละพี่น้องไปเยี่ยมดูหลายเพิ่นก็สิว่าลางมื้อก็บ่ไปเยี่ยมเยี่ยมเสมอกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เยี่ยมสม่ำเสมอ เพิ่นว่า กินลงไปแล้ว ขนาดบ่เห็นโตแล้วว่า แม่นสิใส่หน่อยใส่หลายกินลงไปแล้ว เราออกทางเจ้าต้มได้บ่ยายต้มได้อยู่ภาษาต้มปลาว่าซั่นแล้วว่า พี่น้องเอ้ย ข้อยก็เลยสิมาเปิดปลาป่น เบิ่งปลาป่นปลาป่นในเด้อได้วางสิเนาะผู้เฒ่าเนาะ บอกนิทานให้พี่น้องฟังกันเด้ ยาวๆต้มปลาให้ป่นในเด้อก็ได้วางสิดอก ไม่ต้องใช้ถุงมือหรอกไอเอ้ยมันแกะบ่ถนัดใส่มือนี่ล่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆเด้อแกะปลาก็บ่แล้วโตดอกย่านพี่น้องเซ็งย่านพี่น้องเบื่อ เนาะไปพ้อกันในคลิปหน้าก็เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ปลาตัวใหญ่เฮ็ดแล้วก็สิปลาตัวใหญ่เติบอยู่เด้นี่ อันก็มาเว้า ทักทายดอกเนาะยามบ่ายๆพี่น้องค่ะยามบ่ายๆ เห็นตัวใหญ่ๆบอกว่ายายมื้อเช้านี่ ก็เลยสิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนต้มตะไคร้ต้มหอมไว้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ส่วนพี่น้องเฮ็ดน้ำยา กินขนมจีนน้ำยาปลาช่อนเนาะค่ะเล่าแน่โตท้อแขน <laughs> กิน3 บาทยังได้สิเบิด ป่นสิบ่ได้โคกบักใหญ่ๆเหมือนที่พี่น้องข่อยก็เลยเปลี่ยนเมนูพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้กินป่น เพิ่นว่า กินลงไปแล้ว ขนาดบ่เห็นโตแล้วว่า แม่นสิใส่หน่อยใส่หลายกินลงไปแล้ว เราออกทางกับพี่น้องค่ะ ใส่หอมหลายๆลางคนก็บ่กินเด้พี่น้องข้าวเป็นเช่นพี่ชายขาผู้จัก ยายสิไปปลูกมันแต่เช้าเนาะพี่น้องยาย ต้มปลาไว้ให้เนาะ ใส่ถุงมือแกะปลาตัวใหญ่เตียวอยู่สิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดอยู่มื้อรุ่น เนาะพ่อใหญ่ได้มาแต่ว่าหมู่บ้านนี่พ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่บ่ใส่ <laughs> พ่อใหญ่เมียปลูกเฮ็ดแล้วก็สิมาสู่กินล่ะพี่น้องบัดนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับรับฟัง อัน คนผู้หายเว้าจนว่าจบเนาะค่ะเนาะผู้ใดรับชมก็ ข่อยเบิ่งให้หมู่เจ้าโดนบ่ได้เด้พี่น้อง ผู้เฒ่าอยู่นี่เพิ่นย้านเพิ่นได้เงินเดือน <laughs> เพิ่นย้านได้เงินไอ้มากเพิ่นจ่ม ป่นในเด้อได้วางสิเนาะผู้เฒ่าเนาะ เว้านิทานให้พี่น้องฟังกันเด้อ ยาวๆต้มปลาให้ป่นในเด้อก็ได้วางสิดอก ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแกะปลาก็บ่แล้วโตดอกย่านพี่น้องเซ็งย่านพี่น้องเบื่อ เนาะไปพ้อกันในคลิปหน้าก็เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ปลาตัวใหญ่เฮ็ดแล้วก็สิเอ้า เพิ่นว่า กินลงไปแล้ว ขนาดบ่เห็นโตแล้วว่า แม่นสิใส่หน่อยใส่หลายกินลงไปแล้ว เราออกทาง ต้มอันเว้าอันเรียงกัน คำๆให้ฟังกับพี่น้อง แกะปลาไปนำบอกกับพี่น้องไปนำปลาตัวใหญ่ๆเว้านิทานให้ฟังพร้อม ไม่ต้องใช้ถุงมือหรอกไอเอ้ยมันแกะบ่ถนัดใส่มือนี่ล่ะ ก้างปลาใหญ่เนาะ แกะต้องไล่ออกดีๆตัวพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นที่มันสิคาคอ ปลาตัวใหญ่กระดอเนาะ ข้อยก็คิดลาวแหน่ โตทอแขน <laughs> 3 บาทยังได้สิเบิด ป่นสิบ่ได้ครกบักใหญ่ๆ หมดติพี่น้อง ข้อยก็เลยเปลี่ยนเมนูพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้กินป่น ต้ม อันเว้าอันเรื่องอันคำๆ ให้ฟังอะพี่น้อง แกะปลาไปนำ บอกกับพี่น้องไปนำ ปลาตัวใหญ่ๆ เว้านิทานให้ฟังพร้อม ได้เบิ่งบรรยากาศ มาเบิ่งแต่คนบอกให้ฟังอยู่พี่น้อง จั่งซี้ล่ะ หัวหัวม่วน ข้อยเบิ่งให้หมู่เจ้าโดนบ่ได้เด้พี่น้อง ผู้เฒ่าอยู่นี่เพิ่นย้านเพิ่นได้เงินเดือน เพิ่นย้านได้เงินไอ้มาก เพิ่นจ่ม บอกนิทานพี่น้องสู่พี่น้องฟังไปนำตั๊วเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ จะฟ้าวฟึ่งฟ้าวเบี้ยกันเด้อพี่น้องค่ะ ฟังกันไปก่อน ยาวๆ กัน ไม่ต้องใช้ถุงมือหรอก อ้ายเอ้ย มันแกะบ่ถนัด ใส่มือนี่ล่ะ พอแล้วข้อยสิป่นจั่งใด ข้อยจั่งสิกินเบิด เพิ่นว่าให้ป่นเคิ่งหนึ่งว่าซั่น อู้ ป่นเคิ่งหนึ่งแล้วมันก็บ่อยากได้เบิ่งบรรยากาศ มาเบิ่งแต่คนบอกให้ฟังอยู่พี่น้อง จั่งซี้ล่ะ หัวหัวม่วน ไอ้ต้มหอม ต้มพริกไว้แล้ว ไข่หอมไว้แล้ว นี่ตาไปใส่เบ็ดมา โอ้ย มื้อรุ่นสิไปอัน พาพี่น้องอัน บอกนิทานพี่น้องสู่พี่น้องฟังไปนำตั๊วเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ จะฟ้าวฟึ่งฟ้าวเบี้ยกันเด้อพี่น้องค่ะ ฟังกันไปก่อน ยาวๆ กัน อันเอียงเกาะ อันไปทางนั้นแหน่จักหน่อยน่ะนะ ก็สิบอกไปเพิ่นก็สิว่าเนาะ เขาเจ้าก็ยังบ่ติด ที่จีอ้ายเราสิได้เบิ่งบรรยากาศ มาเบิ่งแต่คนบอกให้ฟังอยู่พี่น้อง จั่งซี้ล่ะ หัวหัวม่วน ไปอันใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไปยามเบ็ดเนาะ ยามมื้อแลงเนาะ เนาะพี่น้อง ไปยามเบ็ดยามแลง โอ้ บ่เห็นปลาเด้พี่น้อง ก็เลยอยากกันแกะปลาอันโซ่ ข้อยก็เลยต้องอยู่ไปสภาพนี้ล่ะ อันเปิดบ้านก็บ่ได้เด้พี่น้อง ต้องอาศัยว่าอัดคลิปลงเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ มื้อนี้คือเว้ายาวแท้กับพี่น้องแหมเนาะ มันยาวอันนั้นนี่ส่วนที่คุณนายพูด จะตีเถาะ คันลางคนเขาเจ้าว่าอัดคลิปว่า ก็สินั่งเบิ่ง ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องก็ไปเยี่ยม เนี่ยแหละพี่น้อง ไปเยี่ยมดูหลายเพิ่นก็สิว่า ลางมื้อก็บ่ไปเยี่ยม เยี่ยมเสมอกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เยี่ยมสม่ำเสมอ แกะปลานั่นเนาะพี่น้อง แกะปลาพี่น้องเบิ่งก่อน ปลาตัวใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้องค่ะ นี่ ไปอันใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไปยามเบ็ดเนาะ ยามมื้อแลงเนาะ เนาะพี่น้อง ไปยามเบ็ดยามแลง โอ้ บ่เห็นปลาเด้พี่น้อง ก็เลยอยากกันแกะปลาอันโซ่เอา เพิ่นว่า กินลงไปแล้ว ขนาดบ่เห็นโตแล้วว่า แม่นสิใส่หน่อยใส่หลาย กินลงไปแล้ว ลาวออกทางแตกแสนแตกล้านคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ ก้างปลาใหญ่เนาะ แกะต้องไล่ออกดีๆ ตั๊วพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นสิคาคอ ปลาตัวใหญ่กระดอเนาะข้อยก็คิดไปใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะไปยามเบ็ดเนาะยามมื้อแลงเนาะ เนาะพี่น้องไปยามเบ็ดยามแลงโอ้บ่เห็นปลาเด้พี่น้องก็เลยอยากกัน แกะปลาอันโซ่เฮ็ดแล้วก็สิมาสู่กินล่ะพี่น้องบัดนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับรับฟัง อัน คนผู้หายเว้าจนว่าจบเนาะค่ะเนาะผู้ใดรับชมก็อยากเด้อเนาะพี่น้องได้เปลี่ยนเมนูไปซื้อกันได้ขนมจีนมา ได้ขนมจีนมา ได้ขนมจีนมา ข้อยก็ได้ขนม อันเอียงเกาะ อันไปทางนั้นแน่จักหน่อยเนี่ยนะก็สิบอกไปเพิ่นก็สิว่าเนาะ เขาเจ้าก็ยังบ่ติด ที่จีอ้ายเราสิให้แน่ล่ะอ้ายเบิ่งตามอ้ายเราส่งมาให้แน่ทีละบ้านสองบ้าน แต่ละเที่ย เบิ่งด่วนบ่ได้ แม่ใหญ่เราย้านเราได้เงินเดือนเราจม ผู้เฒ่าบอกนิทานพี่น้องสู่พี่น้องฟังไปนำตัวเนาะเนาะพี่น้องเนาะ จะฝ่าฝืนฝ่าเบี้ยกันเด้อพี่น้องค่ะ ฟังกันไปก่อนยาวๆกัน ไปนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแกะปลาก็บ่แล้วโตดอกย่านพี่น้องเซ็งย่านพี่น้องเบื่อ เนาะไปพ้อกันในคลิปหน้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ปลาตัวใหญ่เฮ็ดแล้วก็สิอยากเด้อเนาะพี่น้องได้เปลี่ยนเมนู ไปซื้อกันได้ขนมจีนมา